โควิด สิบเก้า ตอนไปโรงเรียนกันเถอะ
อาหารที่แม่ทำอร่อยละสิ
อุ๊ย เกือบลืมไปแล้ว อย่าลืมล่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปโรงเรียนให้เช็คอุปกรณ์เหล่านี้ด้วยนะ หน้ากาก สเปรย์หรือเจลแอลกอฮอล์สำคัญมากๆเลย นอกจากนี้ยังมีแก้วน้ำและช้อนส้อมส่วนตัวด้วยนะ ของอยู่ตรงนี้เอง ไม่น่าลืมเลย เอาล่ะ พร้อมแล้ว
ชิเกือบเสร็จพวกเราแล้วเชียวจะเด็กพวกนี้
มาแล้ว รอนานไหม เย้ มาแล้ว
มาเร็ว ๆ รถโรงเรียนจะมาแล้ว
หลังจากที่ขึ้นมาบนรถเรียบร้อย อย่าลืมทำความสะอาดที่นั่งก่อนจะนั่งด้วย
เนี่ยทำความสะอาดกันบ่อยจริงๆเด็กพวกนี้นะ โอ๊ย
หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ล่ะ
โดนอีกแล้ว
แล้วก็ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา
ดูสิเต้ถอดหน้ากากแถมคุยเสียงดังอีกว่ะอันตรายจังเลย
เต้ อยู่บนรถสาธารณะอย่าถอดหน้ากากอนามัยนะ เพื่อความปลอดภัย
เป็นไงเป็นไงล่ะโดนดุจนได้เต้
พอไม่ใส่หน้ากากและพูดเสียงดังก็เสร็จทางพวกเราสิ
ขอบคุณนะเหมยลี่ ฮ่า วันนี้ไม่น่าลืมของเลย เกือบมาสายแล้ว
ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนสิ
อรุณสวัสดิ์จ้าเด็ก ๆ
อรุณสวัสดิ์ครับผม
ก่อนเข้าโรงเรียน อย่าลืมให้คุณครูตรวจไข้ให้เราก่อน เพื่อเช็คว่าเรายังสบายดีอยู่ และล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกรอบ เพื่อความสะอาดและฆ่าไวรัสที่หลงเหลือที่มือ
โอ๊ยปวดแสบปวดร้อนอ่า ตาย